สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาววัวทุกคนนะครับ ก็วันนี้อยู่กับเช่นเคยนะครับศรีตา ชาแนลนะครับ ซึ่งวันนี้นะครับผมจะพาพี่น้องมาอัปเดตราคาวัวแม่ลูกกันบ้างนะครับ ว่าตอนนี้ราคาเป็นยังไงบ้างนะครับ มีราคาที่ถูกลงหรือว่าแพงขึ้น อ่า หรือว่ามันลงเยอะไหมอะไรยังไงครับ อย่างกับช่วงสถานการณ์ตอนนี้นะครับวัวมันลงดิ่งมากนะครับ เราก็อยากจะมาอัปเดตให้กับพี่น้องที่ไม่ค่อยรู้ราคาตลาดนะครับ หรือว่าบ้านท่านเป็นอีกแบบนี้ บ้านผมเป็นอีกแบบหนึ่งก็จะได้ทั่วถึงกันนะครับว่า ราคาตอนนี้มันประมาณไหนนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูตัววัวพร้อมกันเลยครับไปครับ ครับนี่ก็จะเป็นแม่ลูกที่ผมจะมาอัปเดตในวันนี้นะครับ ซึ่งเดี๋ยวจะมีอีกหนึ่งแม่ครับ ก็เป็นแม่ลูกตัวเมียนะครับ ลูกค่อนข้างสวยครับ ก็เดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ ซึ่งเดี๋ยวจะมาพูดถึงตัวนี้ก่อนนะครับ ครับตอนนี้ ซื้อมาได้ไม่นานนะครับ ก็ เป็นแม่ลูกตัวผู้นะครับ ลูกตัวนี้นะครับ ลูกก็ค่อนข้างจะเริ่มใหญ่แล้วนะครับ แม่ก็จะอายุเยอะหน่อยนะครับ ซึ่งราคาวัวตอนนี้ก็อยู่ที่นะครับตัวนี้นะครับ ตัวนี้อยู่ที่สามสิบคะแนนนะครับ ซื้อมานะครับ แต่ว่าไม่ไม่ได้มาลงขายหรือว่าแบ่งปันอะไรนะครับ คือว่ามาอัปเดตราคาเฉยๆนะครับ ว่าแถวบ้านผมหรือว่าพื้นแถวนี้มันราคามันกระเตื้องไปถึงไหนแล้วครับ นี่นะครับก็คือแม่ลูกอ่าว่ากันง่ายๆก็คือแม่ลูกสามหมื่นนะครับ ครับ นี่ก็จะเป็นแม่ลูกอีกหนึ่งแม่ครับ ที่ผมได้บอกไว้ช่วงต้นคลิปนะครับว่าเป็นลูกตัวเมียตัวนี้นะครับ นี่นะครับตัวนี้ ลูกค่อนข้างสวยนะครับ ตัวนี้อ่านี่เนาะนี่ครับ แต่ว่าแม่เขาค่อนข้างจะอายุเยอะแล้วครับ แล้วก็มีความสูงที่ไม่ค่อยสูงมากนะครับ แต่ว่าให้ลูกได้อยู่นะครับ นี่นะครับวัวลูกตัวนี้น่าจะอยู่ที่ประมาณเดือนกว่าๆน่าจะเดือนกว่าๆนะครับคือเดือนยี่สิบวันอะไรเงี้ยครับ น่าจะยังไม่สองเดือนนะครับ ตัวนี้ นี่นะครับ ตัวนี้เป็นวัวอ่าซื้อมาตามบ้านนะครับเขาจูงเลี้ยงอยู่นะครับ ก็ต้องบอกอีกทีนะครับ คือไม่ได้ลงมาเพื่อแบ่งปันหรือว่าลงขายอะไรนะครับ คือว่าลงแชร์สถานการณ์ณตอนนี้เฉยๆนะครับ ว่ามันมีราคา ไปแบบไหนบ้างแล้วครับ ว่าบ้านผม อ่าสภาพ ราคาวัวเป็นยังไงบ้าง หรือเหมือนแลกเปลี่ยนนะครับ แลกเปลี่ยนความรู้กันนะครับ ตัวนี้จะเป็นแม่ลูก ตัวเมียนะครับ แม่ลูกแดงนี้นะครับ ก็ตัวนี้นะครับ แม่ลูกนี้ก็ซื้อมาอยู่ที่สองหมื่นห้าครับ แม่ลูกสองหมื่นห้าครับแม่นี้เนาะ นี่ครับ แม่ลูกสองหมื่นห้าครับ ส่วนที่ผมอ่าไปต้นคลิป